สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำทาร์ตกล้วยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีถ้วยทาร์ตกรอบสำเร็จรูป นมสด กล้วยน้ำว้า ไข่ไก่ และผลไม้รวมอบแห้งค่ะ ปอกกล้วยน้ำว้าแล้วหั่นเป็นชิ้นนะคะ บดกล้วยน้ำว้าให้ละเอียดนะคะ กล้วยน้ำว้าที่ใช้สองลูกค่ะ กล้วยน้ำว้าที่เราบดละเอียดแล้วนะคะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ที่ใช้หนึ่งฟองนะคะ ใส่นมสดลงไป สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ผลไม้รวมอบแห้ง สี่สิบ กรัมค่ะ ตีผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาตักใส่ถ้วยทาร์ตที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่ถาดเพื่อที่จะนำไปอบค่ะ นำมาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สามสิบ นาทีค่ะ ทาร์ตกล้วยเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ